อันนี้ก็คือโทรศัพท์กระป๋องนะครับ เป็นการสื่อสารแบบง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับโทรศัพท์แบบจริง ๆ ที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นยุคของ 1G เธอทันไหมโทรศัพท์มือถือหน้าตาแบบนี้ส่งได้แต่เสียงคุยได้อย่างเดียวนะ
เนี่ย
พอมาเป็น 2G เนี่ยนอกจากที่เราจะโทรได้แล้ว เราจะสามารถส่งข้อความส่ง SMS ของแถมก็คือมีเกมเล่นแล้วรุ่นเนี้ย อันนี้นี่คือยุค 3G อันนี้ โทรได้ ส่งข้อความได้ แล้วก็ส่งรูปได้ด้วย
ค่ะ
4G เนี่ยคือเครื่องพวกนี้สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ 5G เนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะฮัลโหลฮัลโหลค่ะฮัลโหล
มีโทรเร็วๆหน่อยอาเธอร์กับพี่ท็อปอะรอมาชาติหนึ่งละ
ฮัลโหล หืม ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึง
ไม่แล้วพี่ท็อปอะบอกว่าจะพาอาเธอร์ไปเล่นเกมสนุกสนุก
ใจเย็นก่อนแบบอ่ะ อ่ะ ขอโทษนะคะพอดีคุยงานแล้วมันสัญญาณไม่ค่อยดีอะค่ะ
ได้ครับ แล้วเราไปรีบตามหมีมาทำไมอ่ะ
อยากไปอาเธอร์ซิตี้แลนด์
โหชื่อดูไฮโซจังเลยตั้งเองหรือเปล่าเนี่ย มาแป๊บเดียวแอบตั้งชื่อซิตี้แลนด์แล้วนะเนี่ย ก่อนที่เราจะไปดูอาเธอร์ซิตี้แลนด์เนี่ยที่เราตั้งชื่อเองเมื่อกี้มีโทรศัพท์ก็ไม่ติดใช่ไหมเราไปรู้จักสัญญาณโทรศัพท์ก่อนที่จะไปเล่นเกมดีไหมครับ ไปรู้จักว่า
ดี
1G 2G 3G 4G 5G มันคืออะไรด้วยสงสัยไหม
ก่อนที่มันจะเป็น 5G อ่ะ 1G 2G 3G มันเกิดขึ้นได้ยังไง
อันนี้มีคำตอบวันนี้พี่ท็อปจะพาเราไปงั้นไปกันเลยไหมครับไปเลยไป
ไปเลย ไป อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นชิ้นงานครับเอาไปเล่นเกี่ยวกับชิ้นงานข้างหลังเนี่ยมันจะพูดถึงการสื่อสารเมื่อกี้ที่น้องอาเธอร์เล่นอ่ะเราเอาไปส่องใช่ไหมเวลาเราส่องไปมันก็จะมีภาพแบบเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องพิมพ์ดีดมีคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ซ่อนอยู่ใช่ไหมครับมีจดหมายมีนกพิราบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเรากำลังจะบอกว่าก่อนที่เราจะมีโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ยมนุษย์เราอ่ะพยายามจะสื่อสารกันก่อนเพราะนั้นเดี๋ยวพี่ท็อปเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปรู้จักกับการสื่อสารตั้งแต่มนุษย์ยุคถ้ำเลยไปดูกันเลยไหม
อ๋อค่ะ
ไปเลย
ไป
มันน่าจะน่ากลัวปะ
ในพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยครับเราก็จำลองถ้ำนะครับที่มนุษย์ถ้ำเราอยู่เนี่ย ในสมัยก่อนมาให้เราได้สัมผัสกันในถ้ำเนี่ยมันก็จะมีภาพหรือว่าสัญลักษณ์ ของมนุษย์ถ้ำเนี่ยเขาทำไว้
Oh my god.
นอกจากสัญลักษณ์ที่เราเห็นนะครับเขาก็มนุษย์ถ้ำเนี่ยเขาใช้ท่าทางในการแสดงอารมณ์เราก็จะมีเกมแบบนี้ให้เราเนี่ยแสดงท่าทาง
งั้นเดี๋ยวให้ลองเลย
ว่าถ้าเราเป็นมนุษย์ถ้ำเราพูดไม่ได้เรามีอารมณ์โกรธหนาวหรือว่าอะไรเราจะสามารถแสดงท่าทางได้ยังไงบ้างและเล่นเกมนี้ได้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู มนุษย์ที่สามารถมีภาษาพูดแล้วนะครับไป
เอาเสียง
ป้า
กว่า ไหน
ว้า
ได้ไหม
กว่า
อันนี้เป็นการออกเสียงนะครับเวลาเรากดลงไปมันก็จะเป็นการออกเสียงของมนุษย์เรานี่แหละในภูมิภาคต่างๆนะครับมันก็คล้ายๆกับ accent ของการออกเสียงของภาษาพูดนะครับ
ค่ะ
คำพวกนี้ยังไม่มีความหมายเป็นแค่การออกเสียงเฉยๆนี่แหละพอเราได้การออกเสียงแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าไอการออกเสียงเนี่ยแทนความหมายว่าอะไรเราก็เลยคิดคำพูดขึ้นมานะครับคิดคำพูดขึ้นมาเพื่อจะแทนความหมายให้เรารู้เรื่องนะครับสื่อสารกับคนอื่นได้มันก็เลยเกิดภาษาพูดนั่นเองพอเรารู้ว่าคำนี้หมายความว่าอะไรเราก็เรียกมันว่าภาษาพูดนะครับหลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะส่งภาษาพวกนี้ออกไปนะครับเราก็พยายามที่จะส่งให้มันไปไกลขึ้นแหละเพื่อจะให้คนที่จะรับภาษาจากเราเนี่ยเขาจะสามารถสื่อสารได้ไกลขึ้นเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นภาษาเขียนแล้วก็การสื่อสารแบบมีสายไร้สายในอนาคตเรื่อยๆนะครับต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู
อ๋ อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ภาษาเขียนแล้วก็เราจะได้เจอโทรศัพท์กันแล้ว
อุ้ยไปเลยไปเลย
โอ้
ไปเลยไหม
ไปครับไป
ไปเลยไปเลย
ไปครับ
ไปดูสิ
ไปเลย ไปดูว่ามันจะเป็นยังไง
ดูสิ
เมื่อกี้เนี่ยเรา เจอการออกเสียงแล้วก็ภาษาพูดมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ต่อไปเนี่ยเราก็พยายามที่จะสื่อความหมายอะไรก็ได้แต่ว่าเราจะจดเราก็เลยมีการสร้างภาษาเขียนขึ้นมา
อืม โอ้
นะครับพอมีภาษาเขียนเนี่ยเราก็เลยต้องหาที่เขียนอะเอาง่ายๆพอหาที่เขียนเราก็เลยมีนี่เลยกระดาษ
มีกระดาษแล้ว
เป็นจุดเริ่มต้นของสื่อบันทึกนะครับ
โอ้อะไรอ่ะ
กระดาษอันนี้เป็นกระดาษอียิปต์เรียกว่ากระดาษปาปิรัส หลังจากที่เรามีสื่อบันทึกแล้วมีกระดาษ ปาปิรัสแบบอียิปต์นะครับในไทยเราก็มีสื่อบันทึกเหมือนกันก็
อ่ะ
ค่ะ
คือใบลานนั่นเองทีนี้พอเราได้กระดาษเอาไปเขียนแล้วต่อไปเราก็ไม่อยากจะเขียนเองอ่ะเราก็เลยทำการพิมพ์โต๊ะตรงนี้ก็เรื่องการพิมพ์นั่นเองก็คือ
พิมพ์ ก็
เวลาเราทำหนังสือหลายๆเล่มเราต้องเขียนเองหมดเลยเหนื่อยไหม
น่าจะเหนื่อยมากนะคะ
เหนื่อยน่าจะเหนื่อยเนาะก็ทำการพิมพ์แล้วกันนะครับ อาเธอร์เคยเห็นเครื่องพิมพ์แบบนี้ที่ไหนบ้าง
มันแบบกดแล้วมันจะมีกระดาษออกมา
ใช่ใช่ใช่
เคยเห็นในหนังอย่างเดียวไม่เคย
เคยเห็นในหนังอ๋อ
อ๋อเออใช่
ยังไม่เคยเห็นเครื่องจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเครื่องจริงมีให้ดูตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกัน
อุ้ยไปเลยครับ
อ๋อก่อนที่จะไปนะครับอาจจะเห็นได้ว่า ตอนแรกอ่ะเราพยายามที่จะบันทึกทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ในถ้ำเลยใช่ไหมแต่มันยังไม่เป็นระบบนั่นเองนะครับทีนี้พอเราได้ภาษาพูดภาษาเขียนแล้วก็สื่อบันทึกนะครับมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเขียนจดบันทึกได้อย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็สามารถส่งไปให้คนอื่นได้เข้าใจการสื่อสารของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองเดี๋ยวที่พี่ท็อปติดไว้ครับเราจะไปดูไอ้เครื่องพิมพ์นั้นใช่ไหม
เออ
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปเลยครับไป
อ่ะอันนี้ก็คือโทรศัพท์กระป๋องนะครับเป็นการสื่อสารแบบง่ายๆนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักกับโทรศัพท์แบบจริงๆวิธีการก็คือถ้าน้องอาเธอร์ฟังด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะให้มีพูดจากด้านนู้นเจ้าโทรศัพท์กระป๋องจะต่อกันอยู่ด้วยสายลองเลยไหม
ลองแล้ว
ลองเลยเดี๋ยวให้มีลอง พูดอะไรสักอย่างให้น้องอาเธอร์ฟังได้ยินปะ
ได้ยิน
ได้ยินว่ามีพูดอะไรมาใช่ไหมก็อันเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารระยะไกลนะครับมันก็จะมีบางครั้งที่เราสื่อสารกันไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับมนุษย์ก็เลยสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะไปเจอโทรศัพท์กันข้างหน้านะครับ
ค่ะ อา
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอการสื่อสารที่ไกลขึ้นและก็ไกลมากๆเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในยุคของโทรศัพท์นะครับก่อนที่มันจะเป็นโทรศัพท์แบบไร้สายเนี่ยมันก็จะมีโทรศัพท์แบบมีสายก่อนวันนี้พี่ท็อปมีเกมให้น้องอาเธอร์เล่น
โอ้ โอ้ โทรศัพท์
ว่าโทรศัพท์แบบมีสายเนี่ยเวลาเราโทรหนึ่งครั้งเนี่ยกว่าจะไปถึงปลายทางเนี่ยอาเธอร์คิดว่ามันจะผ่านอะไรบ้าง
โอ้
ผ่านน้ำผ่านถนนผ่าน
ผ่านถนนด้วยอ๋อ
ตึก
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับเลือกการที่จะโทรก่อนเราจะโทรแบบไหนดี โทรแบบนี้ก็ได้ครับลองดึงดูครับ
อ่ะ
นี่จากบ้าน
ออกเลยนะ
นี่ไงผ่านเสาดึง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 เข้าไปใน
อุ๊ย
ได้ยินเนาะ
ตู้แล้วครับ เข้าไปในตู้ของชุมสาย
ไกลมาก
ดึงอีกดึงอีกหมดแรงแล้วเหรอ
อืมไม่หมดฮะ
ยังเรายังไม่หมดแรงง่ายๆเขาแปลงสัญญาณของเราครับ
อะไรเนี่ย
โอ้โฮ
จากเสียงธรรมดาเป็นดิจิตอลเฮ้ยเหมือนจะถึงแล้ว
นี่มาแล้ว
ใกล้แล้ว โอเคถึงแล้วนะครับ
โอ้
เหนื่อยไหมครับ
เป็นไงเป็นไง
เหนื่อยมาก
อ่ะตอนนี้เราเนี่ยรู้จักกับโทรศัพท์แบบมีสายแล้วใช่ไหมครับต่อไปเป็นเรื่องที่เราติดกันตั้งแต่แรกเลยที่พี่ท็อปพามานะครับก็คือโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับแบบไร้สายนี่ก็จะเริ่มจาก
อืม
1G 2G 3G 4G 5G เลยแล้วก็ไปดูกันว่ามันต่างกันยังไง โอเคไหม
ไปดูกันเลยครับ
อ่ะไป ตอนนี้เราก็จะอยู่ในยุคของการสื่อสารแบบไร้สาย 1G 2G 3G 4G นั่นแหละนะครับ 1G ก็คือ Generation ที่แปลว่ารุ่นนะครับ 1G ก็คือโทรศัพท์ไร้สายรุ่นที่1นะครับที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับก็จะเป็นยุคของ
Generation มาเนี่ย
1G เธอทันไหมโทรศัพท์มือถือหน้าตาแบบนี้ความสามารถของมันก็คือส่งได้แต่เสียงคุยได้อย่างเดียวนะส่งอย่างอื่นก็ไม่ได้ด้วยนั้นไปดู
เนี่ย
2G อันต่อไปไหม
ไปเลย
อ่ะไป
ไปแล้วครับ โอ้
ครับ
โอ้อันนี้
นี่อันนี้คือยุค
2G
2G เล็กกว่าหรือใหญ่กว่ายุค
2G
1G ตัวเครื่อง
มันเล็กกว่า
มันเล็กลงเนาะเขาพยายามจะทำให้มือถือมันเล็กลงนะครับพอมาเป็น 2G เนี่ยนอกจากที่เราจะโทรได้แล้วเราจะสามารถส่งข้อความส่ง SMS นะของแถมก็คือมีเกมเล่นแล้วรุ่นนี้เห็นไหมยุค 2G เนี่ยเราก็สามารถส่งข้อความแล้วก็ส่งเสียงได้นะครับแต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะมีแต่โทรศัพท์ใช่ไหมยุคนี้มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่โทรศัพท์แต่สามารถที่จะส่งข้อความได้
อ่า อันนี้ก็เจ๋งนะเธอเขาเรียกเพจเจอร์จะเป็นเครื่องเล็กๆประมาณเนี้ยแล้วเขาจะพกเหน็บเอวแล้ว
อ่าฮะ
เราก็จะส่งข้อความได้
ปัจจุบันอาเธอร์ส่งไลน์ทำยังไงกดไลน์ใช่ไหม
ถ้านั่งพิมพ์อย่างเดียวเลย
นั่งพิมพ์เลยเนาะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนใช่ไหมแต่เมื่อก่อนสมัยนี้ถ้าจะส่งอย่างเนี้ยต้องโทรหาคนให้บริการโทรหาใครสักคนหนึ่งที่ให้บริการในการพิมพ์ต้องให้คนอื่นพิมพ์ให้แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนลำบากไหม
เออ
ลำบาก
ดูลำบากเนาะอ๋อนั้นเดี๋ยวเราไปดูยุค 3G ที่มันสบายขึ้นดีไหมครับอ่ะไป
ไปแล้วครับ
อันนี้หน้าตาดูคุ้นๆขึ้นมาหน่อยนะครับนี่คือยุค 3G เมื่อกี้ 1G ทำไมนะโทรได้อย่างเดียวใช่ไหม 2G โทรได้แล้วก็
เล่นเกมเลย
ส่งข้อความเล่นเกมมูได้นะครับอันนี้ โทรได้ ส่งข้อความได้แล้วก็ส่งรูปได้ด้วย
อ๋อ
โอ้เราเล่น
อันนี้เริ่มส่งรูปได้แล้ว
เอ๊ะเริ่มถ่ายรูป
เราเรียกว่า MMS
เริ่มถ่ายรูปได้ยังนะคะ
เริ่มถ่ายรูปได้แล้วเพราะว่ามันส่งรูปได้นี่แหละเราก็เริ่มถ่ายรูปได้แล้ว
อ๋อเริ่ม
อ่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูคุณภาพดีขึ้นดีไหมครับมันคือยุค
ดี
4G นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไป 4G
โอ้โห
ไปกันเลย
4G
อุ้ย
นี่ไง
โอ้ยนี่
มือ
4G
คุณไหม
ถือ คุณมีเคยมี
คุ้นขึ้นมาบ้างหรือยังพัฒนาการมันก็ไล่มาตามนั้นนะครับ 1G ส่งเสียง 2G เนี่ยส่งเสียงกับข้อความ
ค่ะ
3G ส่งเสียงข้อความส่งรูป
ค่ะ
4G เนี่ยคือเครื่องพวกนี้สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้เราก็จะส่งทุกอย่างได้เลยตอนนี้ ส่งเสียงข้อความส่งรูปส่งวิดีโอนะครับพิมพ์ไลน์ก็
โห
4G นี่ก็จะมีความเร็วอินเทอร์เน็ต ระดับหนึ่งเดี๋ยวพอมันเป็นยุค 5G ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นก็อันนี้เป็นยุค
ค่ะ
ของ 4G ที่มีอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงมาแล้ว แต่ 5G เนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ
ได้ยินมาแล้วว่าตอนนี้คือจริงๆมันต้องเป็น 5G แล้วแต่ว่าเราใช้มือถือเรายังเห็นเป็น 4G เลยอะ
อ่าฮะ คำถามของพี่ก็คือเอ๊ะทำไมบางเครื่องมันเป็น 4G บางเครื่องก็เป็น 5G แล้วไอ้
ค่ะ
4G กับ 5G เนี่ยเหมือนมันจะต่างกันยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะแบบ
อธิบายอย่างนี้ครับ ตอนนี้มันเป็นยุคของที่ 4G กำลังเปลี่ยนเป็น 5G เพราะฉะนั้นก็จะมีบางเครื่องแหละที่มันยังใช้
อ่า
4G อยู่บ้าง แล้วก็บางเครื่องเป็น 5G ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
5G เนี่ยมันก็เป็นเครือข่ายของมือถือเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตเหมือนกันแต่พัฒนาความเร็วให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
รองรับอุปกรณ์ให้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะส่งข้อมูลได้แบบเรียลไทม์มากขึ้น
ค่ะ
เห็นหลักๆเลยก็คือเมื่อก่อนเนี่ย
อ่า ค่ะ
แต่ละ G เนี่ยมันจะมีแต่มือถือใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น 5G เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ เริ่มเข้ามาต่ออินเทอร์เน็ตเช่น
อ่า
ทีวี
อ่า
ทีวีที่บ้านเราบางครั้งดู
ออกนึกออก
Netflix ก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะ
ใช่
ตู้เย็นครับ ตู้เย็นต่อเน็ตแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไมโครเวฟ
อ่า อ๋อค่ะ
อะไรอีกอะเครื่องซักผ้าแอร์รถยนต์โอ้หลายอย่าง
อย่างนี้แบบ
เราเรียกมันว่า Internet of Things หรือที่เราเจอกันมาแล้วก็คือใน Digital City อะไรที่เป็น Smart City อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
ก็จะใช้เทคโนโลยี 5G เข้ามามีส่วนร่วมทั้งนั้นเลย
อ๋อ ค่ะ เหมือนแบบ ชีวิตประจำวันเราคือเหมือนเชื่อมกับ 5G ได้แทบจะทุกอย่างเลยตอนนี้
ใช่ครับ ก็ถ้ามี 5G เราก็สะดวกสบายมากขึ้น เป็นไงบ้างครับอาเธอร์กับเทคโนโลยีการสื่อสาร วันนี้เราเจอมนุษย์ถ้ำนะครับ เจออะไรมาเยอะแยะมากมายเลยกว่าจะถึง 5G เป็นยังไงบ้าง
ผ่านมาเยอะแล้วก็เธอเมื่อยแล้วนะโห
อ้าวเมื่อยแล้วเหรอ
อ่า
นี่ยังเหลือ อาเธอร์ซิตี้ที่ต้องตะลุยอีกกว้างมากเลยนะถ้าเหนื่อยแล้วเอาถ้าอย่างนั้นกลับบ้านนะโอเค
ไม่เดี๋ยวจะพักแป๊บเดียวไง แล้วเดี๋ยวพลังงานเธอก็กลับมาเหมือน
อ๋อ เหมือนอะไร
สัญญาณ 5G
เหมือน โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
คอยติดตามพวกเรา NSM Family Club ทางช่อง NSMThailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่าย และใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ